สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องบ่ได้มาบ้านป้าวาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาส่องก่อนพี่น้องเราเฮ็ดหยัง
สองหยัง
มาส่องมาก่อนคุณทำอะไร
สองว่าว่า ว่าคือฉันไปเห็ดหยังสอง
มาส่องเบิ่ง
โอ้ย
พี่ช้างไอ้เศษหวานมัน
เออ
ไผไปขุด
ฉันเอง
ป้าโถอีปุ่งสู่ตาย
อยากกิน
ไปขุดอยู่ทางใดอะนะ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
อ่ะไปขุดอยู่ไสเกาะ
โคกของฮิลาด
ป้าโถ
คืออยากกินเว้ย
ไปโลดว่าติ
อืม
กับไผอะนะ
กับอีกันกับเอลี่สามคน
อื้อหือย่าง
<laughs>
โคกหัวหินลาดพี่น้องบ่แม่นใกล้ๆ
คืออยากเนาะมันบ่แล้ว
อยากอยู่หิ่งๆ
อืม
ชิมจักอันนี่สิสั่งกันอยู่บ่นี่
กินอยู่แล้ว กินนี่แล้วหนึ่งมันน่ะ
โอ้ใครแน่ซะนะเดี๋ยวเอาให้กิน
หนึ่งตอนห่อนๆน่ะกินแล้ว
เคยเห็นเจ้าของเองดอกพี่น้องเขามาทำกินเลยรับแต่สั่งเนาะอยากแห้งฉันสิได้ตีนพ่อใหญ่พามบ่กี้ก็ยอมรับแต่สั่งหั้นแหล้วห่วงอยู่ห่วงกิน
ได้กินแล้วหนึ่งมันห่อนๆโป่งมาแล้วจำอันนั้นกินแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ได้สิเฮ็ดหวาน
ใครไปใช้เบิดคือเงียบแท้
ผู้วินก็นำไอรินเขากลางบ้านพ่อก็ไปผูกงัว
อย่างเงี้ยอีร้อยน่ะไปผู้เดียวเดี๋ยว
อืม
ตาย
ไปนะเอื้อยเปิ้นเอื้อยป้าน
อืม
ให้เจ้าอันเก็บมาแคะมาเครือเขามาอยู่แซ่บบ่ดี
อืมอยู่กันเบิดสำนีแล้วเนาะบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
ฉันสิเฮ็ดหวาน
อืมเสียงเขาเฮ็ดหยังแซวๆ
จ้ะ
จะเข้าไปจักนะพระเจ้า
เนาะพื้นว่าเนาะบัดนี้เรือนซ่านกับปะว่าแล้วเนาะเป็นหลักบัดนี้เนาะ
ทุกอย่าง
อืมแต่
รักให้ทุกอย่าง
แต่กี้ว่ายังมีแม่ก็ยังว่าแม่พี่น้องเป็นผู้เผาเรือนเผาซานนะ
จะอีหยังซุยอันในแขนนี่บ่แม่นสิเป็นคือเจทรายซะได้บ่แน่แตกตกโลด
อ้าวบ่ว่าติ
<laughs>
ไปไปหนังไก่มื้อเดียวก็สิติดเฮาบ่ไปนอนเฮียงข้างเด้ซะ
นี่นะ
มันบ่ทั่วกะโตกันล่ะบ่ซั่นน่ะเบิ่งหะ
ยุ่มยุ่มยุ่มขึ้นมาแล้วก็แตกตกลงได้นี่
อืมมันคือเป็นโฮมนั่นแหละว่า
จักแล้วไปเศษมันแล้วแตกนะมันก็ขีดมานี่
อ้าวแสบอยู่
มันแสบมันแตกมันก็แสบแล้วเฮ้ย
อืม
<laughs>
เจ้าเสียยังพี่
อืมต้มมาม่า
ต้มมาม่าให้ลูกนี่นะนี่นี่ปลาดุกนี่
อืม มันบ่
เอาต้มปลาดุกป่นแล้วก็ยำยำใส่อัน ให้มันเนาะมันก็กินเลยเด็กน้อยยุกิมันกินอยู่เขาน่ะ
มันบ่ค่อยกินข้าวมันนักแต่นมอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อันอันคือกันนั่นแหละนะแต่นมนะ
มันกระโดดโลดเต้นใส่แต่นมอย่างเดียวเลย
นมน่ะเบิดมือเท่าไรเบิดมือละแพ็คสองแพ็คสอง
โอ้อันนี้ทงหนึ่งบ่ได้บางมื้อบ่ฮอดหามื้อสำเร็จว่า
ของหนึ่งนะ
อืม บาดนี้แก๊สหนึ่งมันมีหาธง
อ่า แพ็คหนึ่งบ่สองพันปลายบ่
แค่หนึ่งสองพันปลาย
ตาย
แพมเพิร์สอีกก็สี่ร้อยกว่า
ใช่อยู่ดอก
รวมกันแล้ว อันรวมกันแล้วไปซื้อแต่เทื่อน่ะเบิดอยู่อัน เกือบสามพัน ว่าเออว่าคือคันปาก บ่
กินบ่เห็นคัน
อันนี้เด้อเออว่าไอ้นั่นนี่ ลิ้นถ้าเป็นสวดๆขึ้นแล้วเนี่ย
อ้าวบ่ถือ ปากโปแล้วบัด
ผู้บ่ถือกับคัน มันบ่เป็นหยังนะมันเทียนแต่เขากินดิบเขายังกิน
บ่บ่ได้เว้าเล่นเด้อว่านี่น่ะค้างเฮาหยำนี่น่ะคันเบิดเลยสิสาดสิสาดขึ้นมาเบิดละผงแก้มเฮานี่
เอามะขามไปย้ำ
ปากโปแล้วบัด
ใช้ถิ่มมาดูพี่
อืม
อ้าว
เนี่ยนี่ทุ่งมะขามบักยินเอาออกมาตรงนี้
อะไร คือเป็นแนวนี้อะนะ
เขากินดิบยังกินสุย
ว้าวไป
อีกันกับเอลี่น่ะล่างอยู่หัวหิลาดกับพากันกัดปวดเปียดปวดเปียด
ไปห้างถือแล้ว
สิแบบมันเขาเจ้าว่ากินพุกคันเด้เฮ็ดเอาหัวกับพุกมาเฮ็ดหวานน่ะไปทำงาน
อืม
เขาเจ้าว่ามันกินได้กินได้คนไทยเขาเจ้าพากิน
เจซ้ายมาใช่
ฉันไปกินและปากนะอุตุนเนี่ย
ฮะ
เจซ้าย
ไปซื้อเห็ดอยู่ปากซอง
เฮ็ดหยัง
เห็ดไข่
ออกไป มื้อนั้นบ่ได้ออกไปเลยทีนี้บอกว่า
เรา
อยากกินแห้ง
เราเศร้าเลยติ
ไข่แหน่จิว่าเศร้าก็บ่เศร้ามันยังเป็นหงน้องหงน้อง
อืมมันเศร้าเจ็บเศร้าออกฮ้อนแล้วมันก็ดี
ไปดูได้พี่ ยังเจ็บอยู่ว่าซั่น
มันมีห้า
อืม เพิ่นสิเฮ็ดหวานกินพี่น้องเฮานี่บ่กินดอกกินอันเดียวก็คัน อืมคันอีหลีว่าน่ะข้างคือซ่าสวดๆ
มึงบ่เคยกินมันเทียนติ
อืมก็บ่ได้บ่บ่เคยบ่ได้สู่กินเลยนะ มีแต่ซื้อมาใส่แต่ห่อข้าวมันเหลือก็บักอี้กิน
มันอันมันอีเพิ่มเลยค่ะ
จากบ่ได้กินแต่เหิงนะ
คือกันหั่นแหละมันอีเพิ่ม
พี่จะไปไสนะไปนำอีลอย
มืดยังบ่พาน้องมาก็ไปนำเอา ฉันออกมากินหวานมันมัน มันหอมดีมันน่ะ
อืม
หวานมันก็บ่เคยกินวะ
อืม มาหำแหล่ไปไส
จักไปนำเขาแต่เว้นไปนำเขาบ่แม่น
โอ้ยังบ่ได้มาดอกซะมื้อแลง
อืม จะไปใส่ มันก็บ่บอกว่าไปใส่ ก็ตามเคยมันแหละแต่แม่มันอยู่มันก็ยังแนวนั้น
ตามประสาวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย
บ่มีแม่มันก็ไปคือเก่ามีแม่
บ่ว่าน้องไผ คันผู้ชายน่ะ
ขึ้นมาได้บักแลนะฮอดแล้ว
ว่าสิขึ้นมาจักสิขึ้นมาหรือบ่บอกให้โทรบอกเด้อว่าสิขึ้นมาทางใดสิเลยเมือปากเซเลยบ่หรือสิเลยขึ้นมาให้เอื้อยไปลัดอยู่สวรรค์ ก็บ่บอกบ่หยังเลย จักจั่งใดจักมาบ่มาเอื้อยก็ขี้คร้านนำไลคันมันบ่อยากตายก็บ่โทรหาให้มันอยู่หั้นแหละ
อืมถ้ามันอยู่ได้ต่อไปก็ดี
อืม
เฮ็ดงานนำเจกับเราแล้ว
บ่ไปแหละ
ออกจากเราแล้ว
อืม ขึ้นมาลูก ก็มันก็ พี่น้องก็ว่า คนขี้คร้านว่าซั่นเฮ็ดงาน <laughs> เฮ็ดงานเหยียบขี้ไก่ก็บ่อนแปสิขึ้นมาแหละก็แม่นอยู่พี่น้อง มันผิดตั้งแต่ขั้นตอนแรกมันลงไปแหละมันลงไปมันบ่มีงานน้องเราน่ะพี่น้องเอ้ย ลงไปบ่มีงานไปอยู่สะโหลสะเหล่หาการหางานอยู่จนเป็นเดือน
ไปอยู่นำไผสิเฮ็ดไปแล้ว
บัดนี้อันบ่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานน่ะก็มีแต่เช่าห้องเอง กินเองอยู่เอง
อืม
วันสามร้อยปลายซะบ่เพิ่นเว้าน่ะ
อืม
มันสิเหลือหยังเนาะ ค่ารถไปทำงอกทำงานจ้ะโอ้ย
คัน คันอย่างน้อยก็มีแต่ซื้อกับข้าวห้องบ่มีก็ยังคือเนาะห้องบ่ให้เช่า
อืม บัดนี้พัด อันที่ลงน่ะบ่แม่นว่าสิลงไปเฮ็ดตลอดได้พี่น้อง เฮาให้ลงน่ะใกล้ๆใกล้สิฮอดยามไถสวนไหลขึ้นมา ขึ้นมาไถสวนเปลี่ยนกับพี่อ้ายพี่น้อง กับบ่าวใจ คือแนวใดมันก็สิเกี่ยวข้าวมันก็สิเริ่มอันนั้นแหละ ก็อยากมาแล้วบัดนี้ คันอยู่ได้ก็อยากจะให้อยู่ไป ซ้ำใกล้สิฮอดยามไถหัวไถสวนแล้วก็ขึ้นมา
อืม
หากจักสิส่ำใด มาแล้วก็มา
แล้วแต่เธอแล้วนะ
ไปได้
อืม
มันบ่กินข้าวมันสิกินมามันล่ะ
<laughs> เรื่องมากคักลูกเจ้านี่เนาะ
ปรุงสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย ไปขุดมันมากิน
ได้กินสมใจอยากอยู่เด้อ
อืม
หนึ่งฮ้อนๆมาได้กินหอม แบ่งให้เมียตั้งนำ
อืม
อ้าว พ่อมันหัวน้อยเลย มันบ่แกะเอาไปเสียดายมัน ไปขุดมันมาเลย
อยู่กันสองผัวเมียลูกน้อยเลยเนาะบัดนี้ป้องแป้งป้องแป้ง
ยามแลงคือหม้อหนึ่งสิขวม
เป็นหยัง
จักพี่ช่างพี่ยา
อึกกระทึกอยู่
หัวกัน
เดือนนี้แต่ว่าเจ้าของนะ
คลองเดือนหน้า
อ้าว บ่แม่นเดือนนี้ติ
อืม พุ่นใดวันที่สิบ ถ้าหมอเขาเจ้านัด
ที่สิบเดือนสิมาพุ่นว่า
อืม คันวิทย์เดือนนี้แหละมันคล่องแล้วนะ
เออ
เพราะมันได้หลายอาทิตย์ได้บ่แม่นสามสิบ เราว่าเอามื้อไหนจะได้วะ เป็นสามสิบห้าสามสิบหกอาทิตย์
อืม ดำเอ้ย
สิกินมา
มันสิกินหมาที่ดำ
มึงก็มามึงบ่ย้านบ่บัดนี้
อืม
เออ
ชาวย่านแล้วน่ะ
เออ อันลูกอลีพันว่าเราบ่ได้ไปทางใดวะ
อ้าว เราอยู่ในไซส์น่ะ
เราอยู่ในเฮือนว่าซะ
พอผู้ได้พัน
โอม
มันพันมาจากไหน
พันว่าเห็นแม่ใหญ่เหมือนไปขอบใจจะขอบใจอีหยังเฮาแต่เฮาบ่ได้เอาหยังให้ไปขอบใจ
อืม
<laughs> หากแม่ใหญ่เหมือนน่ะเป็นเปรตว่าซะ
ห่วย
<laughs> ถ้าเป็นเปรตบ่เห็นเฮ็ดอีหยังให้ไปเห็นว่ะ เป็นเปรตว่าซะ มือเราบักใหญ่ตีนเราบักใหญ่พุ่น
ลูกพอลี่เนี่ยพัน <coughs> มันเป็นเปรตก็เห็นแต่ว่า
อืมถ้าเป็นเปรตก็เห็นแหละเนาะ คือว่าแล้วเฮือนบ่ได้ห่างเลย
เฮาเศร้าย้านแล้วก็มาเว้าอีกแหละ
คันเฮือนห่างคืออันแบบว่าตายปูบแล้วย้ายออกไปป่าเขาเจสาวน่ะอยากเห็นแบบนั้น
<coughs> เห็นอะไรหั้นแหล้ว
อืม อยู่ไสอยู่
แม่พ่อไม่ใช่แม่พันธุ์จะบ่เห็นนั่นยายมังกวดเฮือน
อืม
ฮะ มันมีไผอยู่เราก็อยู่ให้เราเป็นห่วงคนเป็นคนเป็นห่วงอยู่แล้ว
เห็นอยู่ อืม
คือแม่ใหญ่อันเหมือนนี่ก็ลองหนี้แต่เฮือนมึงดูนี่
อืม
จะเพิ่นเรามากวดเฮือนคือว่าหั้นแหละ อันนั้นเขาเจ้าเห็นได้พี่น้องเห็นมากวดเฮือน เฮือนมีไผอยู่ค่ะ
ค่ำมากก็เงียบตื่นมากก็เงียบเนาะ
อืม
ก็เห็นแหละ
เจ้าว่าหญ้าเราบ่ทันเบิดอายุเราบ่จัง
จักเด้โอ้โห
เจ้าก็บ่ได้เบิ่งหมอเบิ่งหยังเลยบ่
ก็ย้านบ่ทันเบิดดอกส่ำนี้บ่ทันเบิดดอก
ครับ ปู่มาเอาเฮาว่าเนาะ
อืม
เจ้าว่าคือเฮาอยู่ เราไปอยู่นำปู่
ไปอยู่ในอีพอ
อยู่ในไสเจ้าอะ
หัวหน้า
ในดอนหัวหน้านี่เนาะ
แถวหนองหั้นเด้เขาเจ้าพันเห็นแถวหนอง
เออ
ก็แบะพันเมื่อว่าอยู่หนอง
เฮือนเพิ่นหลังใหญ่อยู่บ่
จัก บ่ได้เห็นเฮือน เห็นแต่ว่าเอิ้นใส่ปลาแบะว่า บอกเด็กน้อยนี่เด้อบ่ได้เมื่อซั่นน่ะ เขาบ่ให้เมื่อ
เพิ่นว่า
อืม เขาบ่ให้เมื่อ เขาให้อยู่ คือว่าแล้วไผก็ฮู้อยู่คันว่าอยู่ในหั้น
อยู่ในดอนนี่พี่น้องนี่ดอนข้างปราสาทนี่พี่น้อง ดอนหน้าลาวว่าง่ายๆก็มันก็เข็ดเนาะอยู่หั้นเนาะ
อืม เฮ็ดอิหยังบ่เคาะบ่บอกก็ผิดล่ะว่า
อืม คันเฮ็ดหยังบ่บอกบ่กล่าวก็แม่นผิด แต่ผู้บ่เชื่อก็มีเนาะแต่ซุมเราน่ะเชื่อได้พี่น้องเชื่อเพราะว่าคันพอมันได้เจอกับหูกับตามันได้เห็นคักๆเลย
เชื่อ
และเชื่อพี่น้อง
ผู้เขาเจ้าบ่เชื่อเขาเจ้าบ่เฮ็ดผู้มาเฮ็ดนาหั้นเด้เขาเจ้าบ่ได้สนใจเด้
มามาต้องเจ้าของนาพี่แล้วบัดนี้
เออ
อยากตายเขาบัดนี้
เขาเจ้าบ่ได้สนแล้วเขาเจ้าบ่เป็นเจ้าของนา
อืม
เขาเจ้ามาเฮ็ดนา
เออ ไปอยู่ดอนหัวนาหั้นก็แม่นหั้นแหละ
เขาเจ้าว่าบ่ว่าดอกเขาเจ้าพัน
อืม มื้อเขามานอนบ้านน่ะที่เราว่าย่าบอกเลขบอกเลขมันออกเลขไทยเห็นบ่ศูนย์หก
อืม
<coughs> เราฝันว่าเพิ่นเอาทหารหล่อหล่อมาให้เราพามาแล้วมาขึ้นรถเราหั้นเดะ
อืม
อืม ใจเพิ่นอยู่นอกว่ะ
มันไปเอาดีมากทหาร
แล้วเราเพิ่นไปมักอีกเราก็ดิมันหล่อ
ไปมักให้ได้มีแต่ทหารเลยในหัวหน้านั่น
ก็นั่นแหละยังว่าน่ะมื้อเขามานอนนั่นนี่น่ะ
<laughs>
บัดคืนมื้อต่อมาบัดพันอีกได้อว่า
อืม
ว่ามันมาหา
อืม
อันนี้คือความจริงพันอีหลีหากบ่ได้เว้าให้ไผฟังเราก็เว้าให้เจ้านี่ฟังอีแม่ถามว่าอย่านอนบอกเลขมึงยังเราบ่ปากเราว่าบ่มันสิบ่คิ้วแล้วออกอีหลีหาแล้วแม่คันพันเห็นอันผู้ชายนี่มันสิออกหยังเลขอีแม่น่ะว่าห่วยอันทหารเอาเงินให้เราน่ะห้าสิบพัน
อืม
เออในความพันน่ะห้าสิบพันเอาเงินให้น่ะอีแม่แล้วผู้ชายนี่มันสิเป็นหยังผู้ชายก็น้ำหาน้ำหกเพิ่นว่า
อืมไปมักดีมากมีแต่ผู้บ่าวทหารเนี่ยเต็มอยู่แถวนั้น
เออเราก็ได้ยินเขาเว้าอยู่มีแต่ทหารเต็มในหัวหน้าเจ้าน่ะ
ตะกี้ก็อยู่หน้าเจ๊ทรายหั่นเด้น้องกกอันนั้นน้อยนะ
เขาเจ้าเขาเจ้าย้ายมาพี่
ค่ายทหารนะ
อืมมัน
น้องเขา
มันเป็นค่ายทหารเก่าพี่น้อง
เอิ้นน้องเขมร เขาจะเอิ้นน้องเขมรน้องเขมรผู้บ่าวผู้บ่าวเขมรผู้บ่าวทหาร
อืม มิเออ หล่อหล่อไอ้ว่าทั้งหล่อทั้งขาวในความพันน่ะว่ะตัวเองน่ะก็แป้นกอดแขนเขาว่านั่งในรถว่ะใจแล้วมาเคาะประตูว่ะเจ้าน่ะลงไปซะว่ะคันสิบ่ตายก็บ่ตายญ้อนผัวเด้อใจเพิ่นมาพอดีมาเคาะประตูแล้วเจ้าน่ะลงไปซะผัวข้อยสิฮ้ายว่าลงๆว่านะบอกนะ
เออ เออ
มันก็ลงตะโลดโกยลงตะโลด
เออ
ใส่สูททหารเต็มยศเลยว่าอืม
ตะกี้โอ้ยว่าแล้วขนลุกตะกี้นั่นน้องก็เคาะเจ๊ทรายหั่นเด้แต่มันหกนะ
อืม
นั่นแหละค่ายทหารเขาแต่พอมันแป้นแล้วเขาก็ย้ายหนี
อืม อืมของเราเฮ็ดเราบอกเราครอบเนาะมันก็บ่เป็นหยังเฮ้ยเขาก็ย้ายหนี
แล้วดอนหน้าทั้งหลุ่นน่ะมันยังหกหั่นเด้
บัดอัน เออบัดคืนมื้อต่อมาบัดมาพันอีกหากบ่ได้ใส่สูททหารมาใส่สูทธรรมดามาหาน่ะพันขอนสิแจ้งไงว่า
อืม
ก็พอดีตื่นก็ได้เว้านำกันหน่อยเดียวบ่จื้อความเว้ารู้แต่ผู้เก่าน่ะฮ้วยกูสิตายบ่ <laughs> ว่าคิดกูไปมักทหาร <laughs> ก็แต่ผัวมาทันน่ะผัวมาเคาะประตูก่อน
ค่ายทหารเด้แถวนั้น
เออมันเป็นค่ายทหารเก่าพี่น้องนะนะ
ทหารแต่ทหารปฏิการฆ่ากันแทงกันบ่ผิดกฎหมายแต่กี้
อืม ว้ายตายกองเกลื่อนอยู่นะคะพี่น้องพ่อป้าวาก็ไปอยู่หัวหน้าแล้วแล้วก็มาเอาเมียไปอยู่นำ
อืม
ฮอดยามฮอดคาดไผมันแล้วก็ไปอยู่นำกันนั่นแหละ
อืม
อยู่หัวนาพู้นแหละ
หักไข้ก็ ไข้ตัวนี้ก็ป่วยยาก
อืม
หมอก็ว่าคันเอาทัน คันเอาทันก็บ่เกินห้าหกเดือน
อืม
ไข้มาริออยน่ะ แบบหกเดือนน่ะบ่ได้คนปกติได้
อ่ะ อืม
แบบคนแบบ อยากพิการอยากอิหยังแหน่แล้วอะ
อืม
เขาไปกวดท้องนั่นเด้อยู่คลินิกนะ
อืม อ่ะเฮ็ดกินจ้ะซะเฮาแนมมันมืดนะถอยหลังก่อนบัดนี้
ย้านผู้บ่าวเขมร
เมื่อ <laughs> ฮะ
ย้านผู้บ่าวเขมรบ่
โอ้ยบ่ก็บ่ย้านดอกความไปรับพันพู้นแหล้วมันจั่งสิเห็นกัน เมื่อก่อน
ถามนะคุณว่า
ฮะ ก็บ่พันแล้วมันหักไปเองมันนี่น่ะ